ก็โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะผม ในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับเกม Nikke นะครับผมกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะผม ว่าซึ่งก็ห่างหายไปนานแล้วเพราะผมไม่ค่อยได้อัดเลย ก็ยังไม่รู้นะว่าจะลงช่วงไหนดีเพราะมันคลิปมันก็ไม่ยาวนะผมก็เลยแบบคิดอยู่จะลงวัน เอางี้ดีกว่านะถ้าวันไหนผมลงคลิป ที่มันต่ำกว่า5นะต่ำกว่า10นาทีเนี่ยหนึ่งคลิปคลิปไหนนะแสดงว่าเดี๋ยวตอนช่วงเย็นหรือว่าช่วงไหนได้ผมจะลงวันละ2คลิปนะทั้งนั้นเนี่ย เอาใหม่นะผมจะพูดใหม่ เอาไหนผมลงคลิปที่มันสั้นไม่ถึง10นาทีเนี่ยแสดงว่าวันนั้นจะมีคลิปลง2คลิปนะครับแต่ถ้าวันไหนที่ผมลงคลิปเกิน10นาทีแล้ว1คลิปเนี่ยแสดงว่าวันนั้นจะมีแค่คลิปเดียวเนาะที่ลงโอเคมา ดูเลยดีกว่าครับ กับตอนที่ชื่อว่านางฟ้าร้องไห้จะเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ รูปปั้นเทพธิดาแห่งชัยชนะ ที่ดูสง่างาม มีคนนอนอยู่ตรงหน้านั้นด้วย ใครมานอนตรงนั้นนะ ดูเหมือนจะเป็นพวกคนไร้บ้านหรือพวกโฮมเลสนั่นแหละ ห่วงแค่ตัวเองไปดีกว่าเฮ้ยไม่ดีมั้ง ไปดูว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แปะเตียงอะไรปะ ไม่ตอบสนองเลยเธอจะตายแล้วก็ได้ฮะ ไปดีกว่า ยังไม่รู้จักเลยไง นี่ได้โปรดอย่าเพิ่งไปเลยอ้าวเนอะนึกว่าใคร ขอ อาหารหน่อยสิ อะไรก็ได้ที่ให้พลังงาน เดี๋ยวสโนไวท์เดี๋ยวพิวกิมเนี่ยนะมานอนตรงนี้ หลังจากนั้นไม่นาน ฉันยังไม่ตาย ร่างกายของฉันเป็นเครื่องจักรแต่สมองนะก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ มันต้องใช้พลังงานอย่างมากในการทำงานแหละนะ ฉันเลยอ่อนเพลียเป็นบางครั้งน่ะก็แน่นอนว่าเธอไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ย <laughs> เธอไม่หลับไม่นอนเลยนี่นะก็เป็นเรื่องปกติ ครั้งนี้นะฉันโชคดี สัญชาตญาณพาฉันให้มาหาให้มาเจอคุณ คงจะเรียกมันว่าของขวัญขอบคุณก็ไม่ได้ ของขวัญของคุณก็ไม่ได้ ของขวัญขอบคุณถูกแล้วนะผม แต่ฉันน่ะอยากจะเล่าเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับรูปปั้นสำริดนี้ให้คุณฟังด้วย หลังจากนั้นฉันกับสโนไวท์ก็ มายืนตรงหน้ารูปปั้น คุณรู้เลยไหมผู้บัญชาการ ตั้งแต่ที่ฉันเป็นลมเมื่อคืนนี้เนี่ย รูปปั้นนี่น่ะก็ขยับจากที่เดิมไปประมาณ5 เซนด้วยนะ เดี๋ยว รูปปั้นเนี่ยนะ คุณทำให้ผมกลัวนะเนี่ย ถ้าถามอะไรไปถึงกลัวนะ โอ้เราไม่ได้เจอเหตุการณ์เรื่องผีหลอกในด่านหน้าเป็นครั้งแรกซะหน่อยนะผม โอเค ผมไม่รู้ทำอะไรในเรื่องไหนมาเกิดก่อนนะผมไม่รู้แหละช่างมัน เดี๋ยวคุณทำให้ผมกลัวนะ ตอนแรกฉันก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ แต่สายตาของฉันอะไม่โกหกหรอก ตอนแรก เอวของเทวรูปนะ เทวรูปอะเอวของรูปปั้นนะมันตั้งตรงขึ้น แต่ตอนนี้นะมันเอียงไปทางที่ฉันนอนอยู่เล็กน้อยนะสิ เหมือนกับว่ามันกำลังจ้องมองมาที่ฉันเลยแหละ ตอนนี้ฉันนอนอยู่บนพื้นนะ ก็ฟังดูเรื่องผี ฟังดูเหมือนเรื่องผีที่น่าสนใจเลยนะ คุณชอบเรื่องผีเหรอ งั้นคืนนี้เราไปสัมผัสตัวเองดูดีไหมล่ะ แค่จำลักษณะของรูปปั้นในตอนนี้ไว้ก็พอแล้ว พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้กลับมาดูใหม่ ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่า คืนนั้นเองหน้ารูปปั้น อย่าทำตามผมดูเพื่อความบันเทิง ลองของเนี่ยเป็นไม่ค่อยดีนะผม ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยดี เพราะว่า ถ้าเราไม่มีทีมงานไปด้วยเนี่ยเราจะไปเจอพวกคนสติไม่ดีคนไร้บ้านก็ได้นะเขาจะเกิด การทำร้ายร่างกายกันได้นะก็ควรระวังไว้นะผมลองของตามสถานที่ร้างทั้งหลายพวกนี้ อย่าทำตามนะครับผมดูพวกเราบันเทิงได้ หรือถ้าจะไปจริงๆก็ ไปในรถไปสำรวจนะผมว่าได้นะคิดว่าได้ เหมือนช่องหนึ่งที่ผมดูเป็นประจำนั่นทำได้นะ แต่คนคิดว่าผมควรคิดว่าควรจะติดต่อสถานที่เรียบร้อยนะเพื่อขอเข้าไปสำรวจดู อะไรค่อยว่าไปนะผม ควรจะขอเจ้าของที่ดินก่อนนะผมไม่งั้นเนี่ยจะโดนข้อหาบุกรุกได้ บุกรุกสถานที่นะ มาดูกันต่อด้วยนะนอกเรื่อง นี่ เรามาแกล้งงัดตายกันดีไหมนะ มันจะเป็นด้วยเหรอ ถ้าทางคุณอ่ะจะไม่ค่อยได้ฟังเรื่องผีใช่ไหม ทำไมอ่ะ ถ้าฉันรู้นะ พวกเราทุกส่วนใหญ่น่ะ ในเรื่องเล่าน่ะ จะเคลื่อนไหวเฉพาะ ในเวลาที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ในเรื่องนี้ผมเคยได้ยินบ่อยนะผมเป็น พวกตำนานรูปปั้นนี่แหละถ้ารูปปั้นที่ขยับได้เนี่ย ที่ไทยก็มีนะผมที่ไทยที่ญี่ปุ่น ผมจะได้ยินสองจากที่สองที่นี้บ่อยๆที่ต่างที่อื่นผมไม่ค่อยได้ยินนะ จะไม่ได้ยินที่เนี่ยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยแหละจะเป็นพวก รูปปั้นยักษ์หรือว่าตำนานอะไรนะที่มันมีแบบ ไอ้ที่แบบผมจำชื่อรูปปั้นไม่ได้ขออภัยจริงๆนะ ที่มันจะมีรูปปั้นเป็นเด็กนักเรียนที่กำลังแบกฟืนแล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยนะผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าจะขยับ จะขยับได้เวลาตอนกลางคืนเอาไปวิ่งเล่นแล้วก็จะกลับมา จะกลับมาอยู่ที่เดิมในตอนที่ใกล้เช้าเนอะ แต่ผมหารูปได้ผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะ แล้วก็ของไทยนี่จะเป็น ผมขอไปบอกสถานที่แล้วกันนะเป็นตำนานหุ่น เป็นหุ่นปั้นแล้วกันเนาะ ที่ก็บอกว่ามีผง กระดูกผีตายโหงอยู่ข้างในนั่นแหละ อือฮึ แต่ผมไม่บอกสถานที่แล้วกันนะผมว่าใครๆกันน่าจะรู้อยู่แล้วนะถ้าใครที่ชอบฟังเรื่องผีไปก็น่าจะรู้แล้วว่าที่ไหน คุณน่ะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับภาพวาดที่เปลี่ยนสีหน้าเหรอ ก็เคยได้ยินอยู่นะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าที่ไหนนะต่างประเทศอีกแล้วนะ ที่ไทยก็มีแต่ว่ามันไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ หรือกรอกตาไปมาเวลาที่ไม่มีใครมองพวกเขาน่ะ ก็เคยได้ยินมาบ้างนะ ถ้าอย่างนั้นนะ คุณก็คงเข้าใจดีนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูแล้วกันสโนไวท์เดินไปที่รูปปั้น แล้ว ล้มตัวลงต่อหน้ามัน นอนท่าเดียวกันแล้วกันนะครับ กายนอนอยู่บนพื้นอย่างเงียบๆนั้น ความคิดที่วุ่นวายก็รุมเร้าจิตใจของฉัน อาคารหลายแห่งในด่านหน้านั้น มีเรื่องผีที่คนเล่าลือกัน <laughs> เป็นทำสัญญากาทำสัญญาอยู่ว่ามี เมืองนะแต่ว่าในเมืองนี้แต่ตึกนี้แทบจะมีผีทุกตึกเลยนะผม <coughs> โอเคกลับมาเรื่องของเราถ้าถามว่าถ้าผมกลัวไหมถ้าเป็นที่ที่เราคุ้นเคยผมว่าผมไม่กลัวนะ อย่างเช่นที่บ้านที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ถามว่าผมเคยเจอไหมไม่มีไม่เคยเจอนะแต่ว่า เรื่องแปลกๆมี แต่ผมคงไม่เล่าแล้วกันเนาะผมไม่ได้กลัวนะแต่ผมขี้เกียจเล่า หรือใครอยากฟังก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมค่อยไปเล่าให้ฟังในคอมเมนต์แล้วกัน แต่ฉันนะไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับรูปปั้นเทพแดงชัยชนะนี้เลย ทำไมมันถึงเพิ่งมาเคลื่อนไหวได้เมื่อคืนล่ะ หรือว่าจะบ้าอะไรไง วิญญาณสโนไวท์เข้าอยู่รูปปั้นแน่ๆจะบ้าอะไรไงมันนอนตรงนี้ไม่ใช่เหรอสโนไวท์เนี่ยปลุกจิตวิญญาณที่อยู่ในรูปปั้นงั้นเหรอ แล้วจู่ๆฉันก็นึกขึ้นมาได้ รูปปั้นเทพแดงชัยชนะสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึง Nikke ที่เสียชีวิตในสนามรบ วิญญาณของ Nikke เหล่านั้นน่ะ อาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ พวกเขาน่ะ พวกเธอน่ะ จะต้องการ อาจจะต้องการตรวจสอบดูว่าสโนไวท์นั้นที่ดูเหมือนจะตายไปแล้ว จะได้ก้มหัวลงมาเป็นครั้งแรกเมื่อคืนนี้ก็ได้ เฮ้ยเสียงน้ำแล้ว มันไม่ใช่น้ำเหมือนอะไรหยด หยดน้ำบางอย่าง ตกลงบนใบหน้าของฉันและไหลลงมาที่แก้ม เลือดเหรอ ฉันลืมตาขึ้นช้าๆสาวเปลี่ยนแล้วสีแดง รูปปั้นกำลังโน้มตัวลงมา90องศาเฮ้ยขยับได้จริงเนี่ย ขนลุกอยู่นะ <laughs> ขนลุกอยู่นะ และยื่นแขนออกไปทางสโนไวท์ น้ำตาเป็นสายเลือด หยดจากดวงตา ดูเหมือนว่ารูปปั้นนั้นจะต้องการนำตัวสโนไวท์ขึ้นสวรรค์ นี่ตื่นได้แล้วสโนไวท์ตื่น ฮะฉันหลับไปเฉยเลยฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ รูปปั้นน่ะ ปั้น โอ้มันเคลื่อนไหวจริงด้วยจริงด้วย จริงด้วยฮะ นี่มันต่ำลงจากเมื่อวานอีกตั้ง5เซนเลยนะ ยังพูดใจเย็นอยู่ได้นะ เป็นไงล่ะตอนนี้นะคุณเชื่อฉันหรือยังล่ะ ก็เชื่อแล้วละมั้งนะ ผมอยากให้เขาทำอีกจังเลยนะเรื่อง ผมอยากให้ในเรื่องในเกมมีจังเลยนะแบบอย่างเงี้ย <laughs> ชอบหนุกดีนะเรื่องผีในเกมที่มันไม่น่าจะมีได้เนี่ย มันเป็นแนวแบบไซไฟนะ เป็นเกมแนวแอคชั่นไซไฟประมาณนั้นนะผม มีฮาเร็มเป็นมี romance ด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อจะมีเรื่องผีได้นะ <laughs> ผมอยากเขาทำอีกเลยผมชอบโอเคนะ ขอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ